ฟังนะครับ เช้านี้ยังเป็นเรื่องสามก๊กซึ่งเป็นตอนที่ดุเดือดมากเลยครับกวนอูถูกจับ ไฮไลท์ตอนนี้บอกว่ากวนอูกล้าหาญสัตย์ซื่อแต่ขาดยุทธศาสตร์แนวคิดทางการเมืองโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นจึงถูกจับและถูกจับแล้วเกิดอะไรขึ้นกับกวนอูต่อไป ต่อมาบทเดียวกันแปดสิบสี่ซุนกวนประหารกวนอูครับนี่แหละตอนนี้แหละที่ต้องฟังที่ต้องติดตามกันอย่างดุเดือดอย่างหนักหน่วงและรุนแรงเลยครับ เชิญฟังเลยครับ สามก๊กฉบับนักบริหารโดยศาสตราจารย์เจริญวัฒนศิลป์ บทที่แปดสิบสามกวนอูถูกจับ วุยอ๋องโจโฉกลับถึงฮูโต แต่งทูตทำหนังสือไปขอให้ซุนกวน ร่วมมือกันปราบเล่าปี ให้ซุนกวนเข้าตีเกงจิ๋ว โจโฉจะเข้าตีฮันตงกับเสฉวน ถ้าเล่าปีถูกศึกขนาบสองด้าน ก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ คณะที่ปรึกษาซุนกวนหารือกันแล้ว แต่เสียงยังแตกเป็นสองขั้ว จูกัดกินเสนอว่า ควรใช้สันติวิธีแบบตีสองหน้าก่อน เพื่อสงวนท่าทีกับสงวนกำลังพล ทราบว่ากวนอูมีบุตรสองคนเป็นชายหนึ่งและหญิงหนึ่ง ให้ซุนกวนยื่นไมตรีไปขอบุตรหญิงกวนอูมาแต่งกับบุตรชาย จูกัดกินยินดีเป็นพ่อสื่อให้ หากกวนอูเป็นทองแผ่นเดียวกัน เกงจิ๋ว ก็จะเป็นของท่าน จะได้กำลังของกวนอูปราบโจโฉต่อไป แม้นไม่ยกบุตรหญิงให้บุตรชายท่าน ท่านค่อยหันไปร่วมโจโฉปราบกวนอู ซุนกวนเห็นด้วยจึงให้จูกัดกินเดินทางไปเกงจิ๋ว เป็นพ่อสื่อพบกวนอูเจรจาด้วยสันทวไมตรี ซุนกวนใคร่ขอบุตรหญิงของท่าน ให้แต่งงานกับบุตรชาย กังตังกับเกงจิ๋วจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน ร่วมกันปราบโจโฉต่อไป มาครั้งนี้เป็นการมงคลโดยสุจริตขอให้ท่านโปรดวิเคราะห์ด้วยเถิด เหตุการณ์นี้จึงถือเป็นความบกพร่องอย่างใหญ่หลวงในชีวิตของกวนอู ก่อนจากไปเสฉวนขงเบ้งได้ฝากคาถาไว้แปดคำ คือผูกมิตรซุนกวน ต่อต้านโจโฉ เมื่อซุนกวนมีจิตใจเปิดกว้างในการผูกพันธมิตรกับเกงจิ๋วถึงขนาดนี้ กวนอูน่าจะรับไว้ด้วยดี หรือถ้าหากด้วยเหตุผลส่วนตัวอื่นๆไม่อยากจะรับเป็นทองแผ่นเดียวกันกับซุนกวน ก็น่าจะมีอัธยาศัยการเจรจาปฏิเสธที่รื่นหู แต่กวนอูกลับแสดงความโกรธตวาดออกมาว่า สัญชาติสุนัข หรือคิดจะมาสมสู่กับลูกสาว หากท่านมิใช่พี่ชายของเบ้งแล้ว คอของเจ้าต้องหลุดจากบ่า ว่าแล้วกวนอูให้ทหารรับใช้ขับไล่จูกัดกินออกไป นี่คือความผิดพลาดอันเป็นจุดอ่อนของกวนอูอย่างใหญ่หลวง ขาดยุทธศาสตร์แนวคิดทางการเมืองโดยสิ้นเชิง จูกัดกินทั้งตกใจและทั้งอาย เตลิดหนีออกจากเมืองเกงจิ๋วแทบไม่ทัน มิเคยคิดมาก่อนว่าจะพบกับความกักขละเยี่ยงนี้ พอถึงกังตังก็เล่าเหตุการณ์ทุกถ้อยคำทั้งหมดให้ซุนกวนฟัง ซุนกวนโกรธจนโทสะพุ่งสุดขีด ร้องตะโกนว่า ไอ้กวนอูมึงกับกูไม่ต้องอยู่ร่วมแผ่นดินกันอีกแล้ว จึงสั่งเรียกประชุมทุกฝ่าย ขอความเห็นชอบในการยกทัพไปตีเกงจิ๋ว ที่ปรึกษาเปาจิตค้านว่า นับวันโจโฉคิดแย่งราชสมบัติ แต่ขัดด้วยเล่าปีเป็นกระดูกขวางคออยู่ ถ้าเราร่วมกับโจโฉปราบเล่าปี ก็เท่ากับว่าเราร่วมมือช่วยทรราชโจโฉ ในการแย่งราชบัลลังก์ ทางที่ดีเราควรให้โจโฉส่งกำลังตีกวนอูทางบก กวนอูต้องยกกำลังออกจากเกงจิ๋วไปยันโจโฉ เมื่อนั้นเราจึงส่งกำลังไปยึดเกงจิ๋ว เห็นจะได้โดยง่ายกว่าเข้าไปประจันหน้ากับกวนอูซึ่งหน้า ซุนกวนเห็นด้วยกับข้อเสนอของเปาจิต จึงมีหนังสือ ขอให้โจโฉเข้าตีเกงจิ๋วทางด้าน อ้วนเสีย ทัพกังตังจะเสริมเข้าตีเกงจิ๋วเอง ฝ่ายเล่าปีกับขงเบ้งเมื่อรู้ว่าซุนกวนร่วมเป็นพันธมิตรกับโจโฉ ขงเบ้งจึงแนะให้กวนอูไปตีชิงเมืองอ้วนเสียให้ได้ก่อน เพื่อความได้เปรียบทางยุทธวิธี กวนอูนำทัพเข้าตีเมืองซงหยง แล้วยกประชิด ตีอ้วนเสีย เสด็จเจ้าโจโฉส่งบังเต็กกับอิกิมไปช่วยป้องกันเมือง บังเต็ก เป็นนายทหาร ที่มีจิตบึกบึนถึงแม้จะเป็นนายทหารใหม่ แต่ห้าวหาญ ก่อนออกรบสั่งให้ต่อโลงศพไว้ใบหนึ่ง สั่งเสียลูกเมียเลี้ยงส่งเพื่อนฝูง แล้วเจียระไนว่าโลงศพนี้ถ้าเราออกรบแล้วตาย ก็จะใส่ศพตัวเองมาถวาย วุยอ๋องโจโฉ แต่ถ้าเราฆ่ากวนอูตายก็จะตัดศีรษะกวนอูใส่โลงมาถวาย สามก๊กหลายสำนวนได้พรรณนาเหตุการณ์สู้รบระหว่างบังเต็กกับกวนอูไว้อย่างมีสีสัน ทั้งสองฝ่ายประสบปัญหาทั้งภายนอกและภายในอย่างมิได้คาดคิด อิกิมเป็นนายทหารเก่า ที่ร่วมศึกกับโจโฉมากว่าสามสิบปี จึงเกิดริษยาจิต กลัวบังเต็กจะมีความดีความชอบมากกว่าตน จึงขัดขาบังเต็กตลอดการรบ แต่ก็ถูกกวนอูใช้การทดน้ำท่วมทัพอิกิม ที่ไปตั้งอยู่ในหุบเขาจนแตกยับเยิน กวนอูในช่วงนั้นมีชื่อเสียงก้องปัตตภี ไม่มีใครกล้ามาต่อกรด้วย มีแต่บังเต็กที่ห้าวหาญไม่กลัวกวนอู ด้วยถือว่า ตัวเองถึงถูกกวนอูฆ่าตายก็มิได้เป็นเรื่องแปลก แต่ถ้ากวนอูพลั้งพลาด บังเต็กก็จะกลายเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ปราบกวนอูได้ ก่อนออกรบ กวนเป๋งพูดกับบิดาว่า อันตัวพ่อท่านเปรียบดังขุนเขาอันยิ่งใหญ่ ส่วนบังเต็กนั้นเป็นดังศิลาน้อย ควรหรือที่พ่อท่านจะลดตัวไปสู้กับมัน บังเต็กเปรียบเหมือนลูกวัวเพิ่งเกิดย่อมไม่กลัวเสือ พอเผชิญหน้ากันบังเต็กกล่าวคำหยาบช้า บอกว่าได้เตรียมโลงศพมาใส่หัวกวนอู กวนอูจึงประกาศว่า มึงคุยโม้ไว้มากอย่างไม่สมควร กูจะฆ่ามึงเหมือนฆ่าหนูน้อยเสียตัวหนึ่ง ก็ยังคิดเสียดายข่มเงาของกู แล้วทั้งสองก็เข้าปะทะกัน ระหว่างการรบที่ชุลมุนบังเต็กใช้เก่าทันยิงถูกกวนอูที่ไหล่ขวา แต่บังเต็กก็ถูกทหารกวนอูจับได้ กวนอูจึงให้เอาตัวไปประหารชีวิต แล้วยกทหารไปล้อมเมืองอ้วนเสีย โจหยินจึงให้ทหารยิงเกาทันอาบยาพิษไปถูกไหล่ซ้ายของกวนอูอีก จนกวนอูบาดเจ็บตกจากหลังม้า การตีชิงเมืองอ้วนเสียของกวนอูจึงต้องล่าช้าออกไป ปรากฏว่าเกาทันที่ปักตรงไหล่ซ้ายกวนอูเป็นเกาทันที่อาบยาพิษ กวนอูมีโอกาสเสียชีวิตได้ ลูกน้องทั้งหลายแนะให้กวนอูยกทัพกลับเกงจิ๋ว รักษาบาดแผลให้หายแล้วค่อยมาทำการใหม่ แต่กวนอูไม่ยอมยกทัพกลับ พอดีหมอหัวโตชาวเมืองกุน ผู้มีฉายาเป็นหมอเทวดา ทราบข่าวกวนอูได้รับบาดเจ็บ ก็รีบมารักษา กวนอูมีความเจ็บปวดเป็นอันมาก แต่กลัวเหล่าทหารจะเสียขวัญ ขณะที่หมอหัวโต ผ่าตัดขูดพิษลึกถึงกระดูก หมอหัวโตจะขอเอาปลอกมัดกวนอูติดกับเสา แต่กวนอูหัวเราะ บอกว่าท่านจะทำอย่างไรก็ทำเถิด เราจะอยู่นิ่งให้ทำ กวนอูนั่งเอียงไหล่ให้หมอหัวโตขูดพิษ แล้วชวนหมอ หัวโตกินเหล้าเรียกมาเลี้ยงมาเล่นหมากรุกจีน หมอหัวโตเอามีดหมอเชือดเนื้อร้ายออกเสียแล้วใส่ยาเย็บแผล โดยที่กวนอูไม่ได้ครางหรือสำแดงความเจ็บปวด จนหมอหัวโตออกปากว่า ตั้งแต่รักษาคนป่วยมา มีท่านกวนอูคนเดียวที่ทนต่อความเจ็บปวดได้ดีนัก พร้อมกับแนะนำให้กวนอูระงับความโกรธให้ครบหนึ่งร้อยวัน พิษเกาทันจึงจะหายสนิท กวนอูซาบซึ้งในความดีของหมอหัวโต จะมอบทองคำหนักสามชั่งสิบบาทแก่หมอเทวดา แต่หมอหัวโตปฏิเสธที่จะรับ กล่าวว่าท่านกวนอูประกอบด้วยความซื่อสัตย์จึงได้มาช่วยรักษาพยาบาล ว่าแล้วหมอหัวโตเอายาปิดแผลไว้ให้แล้วก็ ลาจากไป วุยอ๋องโจโฉทราบว่าบังเต็กเสียทีแก่กวนอูก็ตกใจ มีหนังสือให้ซุนกวนเข้าตีเกงจิ๋ว สัญญากับซุนกวนว่า ถ้าตีเกงจิ๋วได้แล้วจะยกเมือง กังหลำให้อีกหัวเมืองหนึ่ง เตียวเจียวที่ปรึกษารัฐบุรุษกังตังบอกซุนกวนว่า เวลานี้โจโฉกำลังเข้าที่คับขันขวัญหนีดีฟอที่สัญญาว่าจะยกเมืองกังหลำให้นั้น เป็นแค่คำพูดลวงตามสไตล์ของนักการเมือง ถ้ากวนอูแพ้เราโจโฉจะบิดพลิ้ว ไหนเลยจะยกเมืองให้อย่างที่บอก กังตังหลังจากสิ้นจิวยี่โลซกได้เป็นแม่ทัพเรือแทน เมื่อโลซกถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อโลซกถึงแก่กรรมด้วยโรคชราโลซกได้แนะนำซุนกวนแต่งตั้งลิบองเป็นแม่ทัพแทน ขณะที่ซุนกวนกับที่ปรึกษาทั้งปวงกำลังพิจารณาข้อเสนอของวีอ๋อง ลิบองเดินทาง จากลกค้าวเข้ามารายงานว่า กวนอูยกทัพไปตีเมืองอ้วนเสีย ทิ้งเกงจิ๋วว่างเปล่าเรายกกำลังไปตีเกงจิ๋วตอนนี้เห็นจะได้เมืองโดยง่าย ซุนกวนแซงลองภูมิลิบองแม่ทัพใหม่ ว่าข้าอยากไปตีเมือง ชีจิ๋วก่อนท่านจะเห็นประการใด ลิบองตอบอย่างฉาดฉานมั่นใจว่าข้าพเจ้าเห็นว่าเข้าตีเกงจิ๋วจะดีกว่าได้เกงจิ๋วเท่ากับเราได้ยึดแม่น้ำแยงซีเกียงไว้ทั้งสาย ซีจิ๋วอยู่ไกลไปทางเหนือ ต้องใช้ทหารบกเข้ายึด และถ้ายึดได้ยังรักษาไว้ได้ยาก หากมีผู้อื่นมาตามตี ซุนกวนพอใจในคำตอบแม่ทัพเรือคนใหม่ เห็นชอบด้วยที่จะเข้าตีเมืองเกงจิ๋วสั่งเตรียมการทหารให้พร้อม ตั้งลิบองเป็นทัพหน้าซุนกวนเป็นทัพใหญ่ยกตามไปสมทบ พอถึงเมืองเกงจิ๋วลิบองพบว่ากวนอูได้เตรียมป้องกันเกงจิ๋วไว้อย่างเข้มแข็ง สร้างหอสัญญาณไฟไว้ตลอดแนวชายน้ำ เคลื่อนกองทัพเข้าประจำแนวน้ำอย่างแน่นหนา ลิบองเห็นว่าถ้ายกทัพเข้าตีมีหวังถูกตีแตกกลับ แต่เมื่อได้คุยโวกับซุนกวนว่าจะตีเกงจิ๋วไว้แล้ว เลยแกล้งรายงานไปว่าป่วยให้เลื่อนการตีเมืองไว้ก่อนลกซุนที่ปรึกษารุ่นใหม่ของกังตัง อีกคนหนึ่ง จึงบอกว่าที่ลิบองบอกว่าป่วยข้าพเจ้าเข้าใจว่าคงมิได้ป่วยจริง ซุนกวนจึงให้ลกซุนไปเยี่ยมดูอาการลิบอง ลกซุนเห็นลิบองไม่เป็นอะไรมากครุ่นคิดตาเหม่อลอยลกซุนจึงเสนอยาขนานวิเศษให้ ด้วยการลวงกวนอูให้กำเริบใจ ประมาททัพกังตังโดยให้ลิบองออกข่าวป่วย แล้วขอลาออกจากตำแหน่งแม่ทัพ ให้คนอื่นมาแทน คนแทนแต่งกลอุบายเกรงกลัวกวนอู ถึงกับส่งข้าวของไปคำนับกวนอูขอพึ่งบารมี กวนอูมีใจกำเริบมองข้ามภัยจากกังตัง ถอนทหารจากเกงจิ๋วไปเพิ่มตี อ้วนเสีย ตอนนั้นทัพกังตังก็จะตีเกงจิ๋วได้โดยง่าย ลิบองดีใจที่ลกซุนมาช่วยหาทางออกให้ จึงแกล้งทำป่วยต่อ ซุนกวนพอรู้กลอุบายก็ยอมรับใบลาของลิบอง แต่งตั้งลกซุนขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่แทนลกซุนเป็นคนหนุ่ม ที่ยังไร้วีรกรรมไม่มีชื่อเสียงโด่งดัง จึงไม่เป็นที่หวั่นเกรงของใครแม้แต่กวนอูยังออกปากว่าทำไม ซุนกวนช่างโง่อย่างนี้ แต่งตั้งเด็กๆมาเป็นแม่ทัพได้ ของฝากจากลกซุนมาขอพึ่งบารมีกวนอูกำเริบใจ ถอนทหารออกจากเกงจิ๋วจริงๆเรียกระดมมาช่วยตีเมืองอ้วนเสีย เชื่อมั่นตัวเองสูงยิงลำพองใจ ทำให้กวนอูหลงกลลกซุนเด็กวานซืนอย่างง่ายดาย ทางด้านซุนกวนมีหนังสือไปเร่งสำทับให้โจโฉเสริมทัพไปบีบกวนอูให้พะวงกับแนวรบเมืองอ้วนเสียละทิ้งเกงจิ๋ว บทที่แปดสิบสี่ซุนกวนประหารกวนอู ลิบองจัดทหารปลอมตัวเป็นพ่อค้าลงเรือโป๊ะ เลียบเข้าใกล้หอไฟของเกงจิ๋วในเวลาพลบค่ำ ยามรักษาการถามว่าเป็นเรือใคร ทหารลิบองตอบว่าเป็นเรือพ่อค้าถูกลมตีพลัดมาทางนี้ ว่าแล้วทหารลิบองใช้สิ่งของเครื่องใช้ล่อติดสินบนทหารเกงจิ๋ว นายใหญ่ในบ้านเมืองรับบรรณาการได้ ทำไมผู้น้อยอย่างเราจะรับของกำนันเศษเล็กเศษน้อยบ้างไม่ได้ ทหารกังตังจับยามรักษาการบนหอไฟได้หมด บังคับให้นำเข้าเมืองเกงจิ๋วเรียกทหารยามเปิดประตูเมือง ยามประตูคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน ก็เปิดประตูเมืองให้ลิบองจึงยึดเมืองเกงจิ๋วได้อย่างง่ายดาย ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้จิวยี่กับโลซกพยายามมานับสิบปี จนกระทั่งโลซกตายไปก็ยังทวงเกงจิ๋วกลับคืนไม่ได้ การเสียเมืองเกงจิ๋วของกวนอูเป็นอุทาหรณ์สำหรับแม่ทัพที่ชนะศึกติดติดกันหลายครั้ง มิได้เป็นผลดีสำหรับแม่ทัพผู้นั้นเลย เพราะแม่ทัพที่ชนะศึกหลายหลายหนจะเกิดลำพองใจโดยมิรู้ตัว ความหยิ่งในศักดิ์ศรีที่บุกเดียวไปลูบคมโลซกที่กังตัง ใช้อุบายทดน้ำทำลายทัพอิกิม ชัยชนะที่มีต่อบังเต็ก ชัยชนะทั้งหลายเหล่านี้ทำให้กวนอูเกิดความเชื่อมั่นตนเองมากเกินไป ยิง ถือดีไม่เห็นคนอื่นในสายตา คิดว่าง้าวมังกรเขียวเล่มเดียวกับความหาญกล้าของตนเองก็สยบกังตังกับทัพโจโฉได้แล้ว เมื่อเจอลกซุนคนรุ่นใหม่ของกังตังใช้แผนถ่อมตัว หลอกให้กวนอูตายใจ ด้วยลกซุนอ่านใจกวนอูออก รู้ความเคลื่อนไหวภายในเกงจิ๋ว ทำให้กวนอูถึงแม้จะสัตย์ซื่อกล้าหาญเด็ดเดี่ยวแต่เมื่อขาดยุทธศาสตร์ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของกวนอู จึงกลายเป็นความบ้าบิ่นที่ไร้ทิศทาง เล่าจื้อเคยกล่าวไว้ว่า ความสุขเป็นแหล่งซุ่มซ่อนของความทุกข์และความทุกข์เป็นแหล่งพักพิงของความสุข เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกวนอูจึงพึงยึดเป็นอุทาหรณ์ อย่าได้ดำเนินชีวิตอยู่บนความประมาทแม้แต่นาทีเดียว เมื่อยึดเกงจิ๋วได้แล้ว ลิบองสั่งทหารมิให้ทำร้ายประชาชน ขุนนางเกงจิ๋วกับลูกเมียของกวนอูก็ได้รับการดูแลอย่างดี มีทหารลิบองคนหนึ่งไปแย่งหมวก กุยเล้ย กันฝน จากชาวบ้านมาสวม ลิบองทราบเข้าจึงจับทหารผู้นั้นมา แม้จะจำได้ว่าเป็นคนมาจากเมืองเดียวกันแต่จำต้องสั่งประหารชีวิต นำหัวไปเสียบประจานมิให้ทหารเอาเยี่ยงอย่าง เพราะขัดคำสั่งแม่ทัพห้ามข่มเหงรังแกประชาชน เสร็จแล้วลิบองสั่งทำศพทหารผู้นั้นอย่างสมเกียรติโดยที่ลิบอง ไปนั่งร้องไห้หน้าฮวงซุยเป็นเวลานาน กองทหารกังตังจึงเคร่งครัดในวินัยไม่รังแกราษฎรอีก ฝ่ายวุยอ๋องโจโฉรับหนังสือจากซุนกวนก็ยกทัพรบกับกวนอูที่อ้วนเสีย กวนอูสู้ทัพใหญ่กว่าไม่ได้ จำถอยทัพไปเมืองซงหยง ครั้นได้ทราบข่าวว่าลิบองยึดเมืองเกงจิ๋วได้ก็ตกใจ ยกทหารจะไปตั้งหลักที่เมืองกังอัน แต่พอถึงกังอันกลับพบว่าเมืองนั้นยอมสวามิภักดิ์ต่อซุนกวนเสียแล้ว กวนอูตกอยู่ในสภาพผู้นำสัมภเวสีเคว้งคว้างสับสน ว้าวุ่นใจ ตัดใจนำทหารเข้าตีเกงจิ๋วหวังชิงเมืองกลับ แต่กลับถูกลิบองที่ตั้งมั่นอย่างแข็งขันในเกงจิ๋วตีแตก กวนอูต้องถอยร่นไปตั้งหลักที่เมืองเล็กๆชื่อเป็กเสีย ตัดใจลดทิฐิความหยิ่งทำหนังสือไปขอกำลังจากเล่าปีที่เสฉวน แม้จะรู้ว่าระยะทางห่างไกลน้ำไกลไฟหรือจะดับไฟได้ทัน กวนอูส่งคนไปขอความช่วยเหลือจากเล่าหองกับเบ้งตัด เมืองซงหยง ซึ่งเล่าปีส่งให้ไปตีซงหยงได้จึงตั้งให้เป็นเจ้าเมือง เล่าฮองเห็นว่าควรยกไปช่วยเพราะอย่างไรเสียกวนอูก็มีศักดิ์เป็นอา เบ้งตัดแย้งว่า ท่านเห็นกวนอูเป็นอาแต่กวนอูหาได้เห็นท่านเป็นหลานไม่ ครั้งก่อนท่านเล่าปีจะเอาท่านเป็นบุตรเลี้ยงแต่กวนอูค้านว่าท่านเป็นคนแซ่เล่าก็จริง แต่เป็นคนโง่เง่าหาชาติตระกูลมิได้ ท่านลืมเหตุการณ์นั้นไปหมดแล้วหรือ เล่าฮองกับเบ้งตัดจึงทำเฉย มิได้ยกทัพไปช่วยกวนอูให้พ้นจากวิกฤตชีวิต โดยลืมนึกถึงสิ่งที่จะตามมาในอนาคต ถ้าเล่าปีกับขงเบ้งรู้ว่าพวกตนทำความผิดอะไรไว้ ในครานั้น ทัพซุนกวนรายล้อมเป็กเสียทั้งสี่ด้าน ซุนกวนให้จูกัดกินไปเจรจาเกลี้ยกล่อมกวนอูให้ยอมจำนนแต่กวนอูไม่ยอม ซุนกวนจึงสั่งทหารโจมตีทุกด้าน กวนอูจวนตัวหนีออกจากเมือง ถูกทหารซุนกวนจับตัวได้เอาเชือกมัดไพล่หลังมาส่งให้ซุนกวนพร้อมกับ กวนเป๋งลูกชาย ซุนกวนเห็นกวนอูถูกจับ มัดมือไพล่หลังอย่างไร้พิษสงเป็นภาพที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าจะได้เห็นในชีวิต ภาพลักษณ์ของขุนศึกมือฉกาจแห่งแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์รักษาคุณธรรมเป็นที่นับถือของคนทั้งปวง ทำให้ซุนกวนมีความนับถือในตัวกวนอูยิ่งนัก อยากได้กวนอูมาเป็นพวกด้วย จึงออกปากกับกวนอูด้วยใจจริงว่า มีน้ำใจรักกวนอูบูชาในความมีคุณธรรมของท่านไม่คิดทำร้ายท่าน จึงอยากขอร้องให้มาร่วมกันเป็นฝ่ายเดียวกัน กวนอูได้ยินกลับตวาดใส่ซุนกวนแบบไม่ยั้ง ด่าซุนกวนเป็นเด็กตาเขียวไอ้หนูหนวดแดง กูสาบานกับเล่าปี่จะกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น มีหรือกูจะเข้ากับขบฏอย่างมึง อย่าเกลี้ยกล่อมให้เมื่อยปาก คนอย่างกูไม่เคยคิดจะเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย กูจะขอตายด้วยความสัตย์ ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้ก็ต้องเป็นไม้ หากกลายเป็นอื่นได้ไหม ขึ้นชื่อว่าเป็นชาติแก้วแล้วถึงจะถูกทำให้แตกละเอียดก็ไม่หายชื่อ ซุนกวนจึงหันมาปรึกษากับนายทหารว่า คนอย่างกวนอูเป็นวีรบุรุษที่แท้จริง อยากเอาชนะใจกวนอูด้วยความดี กังตังต้องการคนเก่งกับคนดีอย่างนี้ โจหอมนักบัญชีกังตังเตือนซุนกวนให้รำลึกถึงเมื่อครั้งโจโฉอยากได้กวนอูไว้ใช้ เอาใจกวนอูสารพัด ให้ม้าเซ็กเทาเสื้อเกราะทองคำยศถาบรรดาศักดิ์ ความสุขทั้งมวลที่มนุษย์คนหนึ่งพึงจะให้ได้ โจโฉยังชนะใจกวนอูไม่ได้ ยังถูกกวนอูหักด่านฆ่านายทหารมือดีไปหลายคน ทุกวันนี้โจโฉยังครั่นครามในฝีมือกวนอูอยู่ไม่หาย โจหอมแนะซุนกวนเมื่อจับกวนอูได้ก็ควรจะฆ่าเสีย โจหอมหารู้ตัวไม่ว่าตนเองกำลังแนะให้เจ้านายกระทำในสิ่งที่ไม่ควรทำเลยในชีวิต ให้นายทำสิ่งที่ผิดพลาดใหญ่หลวงไม่มีทางแก้ไข จะต้องเสียใจไปจนวันตาย ถ้าซุนกวนมองหมากหลายชั้นมีวิสัยทัศน์ยาวไกลกว่านี้ต้องรู้ว่ากวนอูกับเล่าปี่สาบานเป็นพี่น้องกัน การเข่นฆ่ากวนอูเท่ากับประกาศตนไม่อยู่ร่วมโลกกับเล่าปี่และเตียวหุย จะกลายเป็นความแค้นส่วนตัวที่ไม่มีวันจะรอมชอมกันได้ ต้องชำระกันให้ตายไปข้างหนึ่งโดยมิใช่การสู้รบที่เป็นเพียงแค่ศัตรูทางการเมือง ซุนกวนฟังแล้วนิ่งคิดอยู่เป็นเวลานาน พยักหน้าบอกว่า ท่านว่ามาดังนี้เราเห็นชอบด้วยจึงสั่งให้ทหารนำกวนอูกับกวนเป๋งสองพ่อลูกไปฆ่า เมื่อกวนอูตายเป็นปีที่ยี่สิบสี่ที่พระเจ้าเฮียนเต้เสด็จมาอยู่ที่นครหลวงฮูโตพศเจ็ดร้อยหกสิบสองเดือนสิบสองกวนอูมีอายุครบห้าสิบแปดปี ส่วนม้าเซ็กเทาที่กวนอูขี่นั้นมีคนนำมาให้ซุนกวน ซุนกวนให้ม้าตงเลี้ยงดูไว้ แต่ม้าเซ็กเทาไม่ยอมกินหญ้ากินน้ำ ไม่กี่วันก็ตายตามกวนอูไป คนบันทึกเรื่องราวของสามก๊กทุกสำนวนรู้ว่าการตายของกวนอูสะเทือนความรู้สึกของผู้อ่านโดยทั่วไป ไม่มีตัวละครใดในสามก๊กที่ปวงประชาราษฎร์ยกย่องให้เป็นองค์เทพเยี่ยงกวนอู ภายหลังการตายจึงมีเรื่องราวพิสดารให้อ่านกันต่อ เรื่องมีอยู่ว่ากวนอูได้มาเข้าฝันลูกน้องที่ค้างอยู่ในเมืองเป็กเสีย มายืนอยู่ตรงหน้าฮองฮูด้วยเลือดท่วมกาย ตื่นเช้าเล่าให้จิวฉองฟัง พอดีมีคนมาบอกว่าทหารซุนกวนหิ้วหัวกวนอูกับกวนเป๋ง มาร้องเกลี้ยกล่อมให้รู้ความจริงแล้วยอมจำนนฮองฮูกับจิวฉอง ขึ้นไปบนเชิงกำแพงเห็นจริงก็เสียใจฮองฮูขาดผู้นำอยู่ไม่ได้ ไม่ยอมตายด้วยมือข้าศึกจึงกระโจนกำแพงลงมาตายส่วนจิวฉองใช้มีดดาบเชือดคอตาย เมืองเป็กเสียก็ตกแก่กังตังอีกเมืองหนึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อีกสำนวนหนึ่งเล่าว่าเมื่อกวนอูตายกลายเป็นอสุรกายในบริเวณภูเขาจวนหยกสันหรือเขาน้ำพุหยก อยู่ในแดนตองเอียง เป็นยอดเขาที่หลวงจีนเผาเจ๋งจำศีลอยู่ หลวงจีนเผาเจ๋งเดิมเป็นสมภารอยู่วัดตีนกกซือ เคยช่วยชีวิตกวนอูไว้ตอนหักด่าน ตกกลางคืนหลวงจีนได้ยินเสียงเปรตร้องทวงศีรษะคืน หลวงจีนเผาเจ๋งจึงออกมาพบกวนอูที่ยืนอยู่ริมกุฏิ อสุรกายกวนอู พอรู้ว่าเป็นสมภารเผาเจ๋งจึงคำนับและบอกว่า ข้าพเจ้าแพ้ศึกถึงแก่ความตาย ขอท่านสมภารช่วยสวดมนต์ภาวนาแผ่บุญกุศลไปบ้างเถิด หลวงจีนเผาเจ๋งจึงว่ากงเกวียนกำเกวียน ตัวฆ่าเขาเขาฆ่าตัว ท่านฆ่างันเหลียง บุญทิวกับนายด่านห้าตำบล พวกนั้นมาทวงศีรษะจากท่านหรือ ครั้งนี้ท่านเสียทีตายไปแล้ว จะไปทวงศีรษะกับใครเล่า หลวงจีนเผาเจ๋งจึงสวดมนต์แผ่บุญกุศลให้ อสุรกายกวนอูรับส่วนบุญแล้วก็ลาไปอาศัยอยู่ในยอดเขาจวนหยกสัน ชาวบ้านจึงพากันปลูกศาลให้กวนอู สถิตเป็นเทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่แห่งนั้น ฝ่ายซุนกวนได้รับชัยชนะฆ่ากวนอูได้แล้วก็จัดให้มีงานฉลองใหญ่ในงานซุนกวนกล่าวสรรเสริญคุณงามความดีของลิบองให้เกียรติอย่างยืดยาว เชิญชวนทหารดื่มให้แก่ลิบอง พอลิบองรับจอกสุราจากซุนกวน กิริยาของลิบองก็พลันเปลี่ยนไป จ้องตามองซุนกวนเขม็งราวจะกินเลือดกินเนื้อ โกรธกันมาหลายชาติ แล้วเหวี่ยงจอกสุราลงบนพื้น ลิบองตรงเข้าจับคอซุนกวน ตวาดว่าไอเด็กตาเขียว ไอหนูหนวดแดงมึงรู้จักกูไหม แล้วเหวี่ยงซุนกวนล้มหมอบอยู่กับพื้น บรรดานายทหารต่างตกตะลึง ครั้นได้สติรีบวิ่งไปช่วยประคองซุนกวนไว้ ลิบองเดินแข็งทื่อไปนั่งเก้าอี้ซุนกวน ตาเขม็งไม่กระพริบ พูดเสียงก้องดังว่ากูนี่แหละกวนอู ในที่นั้นพากันตกใจแทบสิ้นสติ ซุนกวนกับทุกคนพากันลงกราบที่พื้นกันหมด ลิบองก็ล้มคว่ำลงจากเก้าอี้ เลือดทะลักออกทางเจ็ดทวาร สิ้นใจตาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมอ่านสามก๊ก ใครที่ติดตามฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟัง เข้ามากดสมัคร subscribe ติดตามสุทธิชัยไลฟ์ใน YouTube ย้อนกลับไปฟังได้ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าตื่นเช้าหกโมงครึ่งท่านจะกำลังปฏิบัติภารกิจส่วนตัวกำลังจิบกาแฟกำลังออกกำลังกายฟังไปด้วยทำไปด้วย หลายๆอย่างพร้อมๆกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ